สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะ test สินค้านะคะ เป็นเตาไข่นกกระทาเสียบไม้นะคะส่งคุณมนัสจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไป test เตากันค่ะ ก่อนส่งนะคะ เราจะ test สินค้าส่งลูกค้าก่อนทุกตัวนะคะ มาดูที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะคะ ในการต่อสายเตา ไข่นกกระทาเสียบไม้นะคะ ดูในตัวของกระทะก่อนนะคะ ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะคะเหล็กหล่อหนาเลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยร่องหลุมจะเท่ากันหมดทุกร่องเลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเคลือบเทฟลอนอย่างดีนะคะ ดูวัสดุนะคะ คืองานดีมากบอกเลยนะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตาเป็นสแตนเลสนะคะ ลูกบิดก็ใช้งานง่ายอะค่ะ เหมือนเตาบ้านทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะ เทสไฟให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวมองไฟนะคะ จะเห็นว่า ไฟเริ่มแดงแล้วนะคะ คือไฟสวยมากนะคะ เป็นเปลวสีออก ส้มๆนะคะ อันนี้ เห็นไฟนะคะ ทีเนี้ยแรงสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย มันจะแรงสุดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าจะหลีให้มันเบา เราสามารถที่จะบิดลูกบิดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวดูไฟนะคะ ไฟจะลดลง ถ้าเราอยากเบานะคะ อันนี้ไฟลดลงแล้วนะคะ หรือถ้าอยาก เบาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะหลีลูกบิดลงมาด้านล่างนะคะ ไฟก็จะเบาเช่นกันนะคะ อันนี้ลูกค้าไปปรับตั้งค่าของไฟเองนะคะ ที่แบบทำไข่นกได้สุกพอดีนะคะ โอเค ไฟสวยงามเรียบร้อยนะคะ การประกันนะคะ ประกันที่ส่วนไหนนะคะ จะประกัน spark เปิดปิด1ปีนะคะ ใบประกันจะแนบไปในกล่องให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อย อันนี้เตานะคะ คือไฟสวยกระทะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วน ด้านข้างด้านหน้านะคะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบนะคะ สินค้าที่มีรอยบุบเราจะไม่จัดส่งลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องการทำความสะอาดนะคะ พอไปถึงนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าเตานะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แนะนำให้ทาเนยหรือน้ำมันพืชเคลือบไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกคือครั้งแรกเลยนะคะ ต้องเคลือบไว้ก่อนนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็คล้ายๆกระทะเทฟลอนนะคะ คล้ายกันเนาะ เพราะว่ามันเคลือบมา หลังจากที่เรา test ไฟแล้วจะเห็นว่านะคะ เตานะคะ ทั้งเรื่องของ spark นะคะ หัวเตา แล้วก็ บริเวณรอบๆเตานะคะ ไม่มีรอยบุบนะคะเตาเย็นแล้วนะคะ เราจะแพ็คสินค้าส่งลูกค้าวันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งสินค้าจากทางร้านนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเรานะคะเทสสินค้าทุกตัวก่อนส่งแน่นอนนะคะ มีปัญหาสามารถทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ